ดีจ้า เคยท้องอืดท้องเฟ้อกันไหมคะ มันรู้สึกแน่นท้อง ไม่สบายท้องอึดอัด บางทีก็ปวดท้องคลื่นไส้หรือผายลมเยอะกว่าที่เคยด้วย สาเหตุก็เนื่องมาจากมีแก๊สในกระเพาะอาหารและลำไส้มากกว่าปกติ สาเหตุที่ทำให้ท้องอืดก็คือ เคี้ยวเร็ว กินไปเมาไป สูบบุหรี่ เคี้ยวหมากฝรั่ง กินยาบางชนิด เช่น ยานอนหลับ ยาคลายเครียด ยากล่อมประสาท นั่งทำงานนานๆ ความเครียด ความวิตกกังวล โรคซึมเศร้า หรือโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร ก็ทำให้ท้องอืดได้เหมือนกันนะคะ ส่วนอาหารที่ทำให้ท้องอืดก็คือ ถั่ว ธัญพืช ผักตระกูลกะหล่ำ บรอกโคลี ผักดิบ เครื่องดื่มอย่างกาแฟ นม น้ำอัดลม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และโซดา อาหารที่ช่วยขับลมและช่วยบรรเทาอาการท้องอืดก็อย่างเช่น โยเกิร์ต สมุนไพรต่างๆ อย่างขิง สะระแหน่ โหระพา ผักชี กระชาย ใบกะเพรา พวกนี้นะคะสามารถนำมาทำเป็นกับข้าวหรือต้มกับน้ำเพื่อดื่มก็ได้เช่นกัน ส่วนผลไม้ก็คือมะละกอ สับปะรด ลูกพรุน แล้วก็แตงกวาค่ะ ต่อไปมาดูวิธีการป้องกันและเยียวยาอาการท้องอืดกันบ้างค่ะ ก็คือการออกกำลังกายสม่ำเสมอ เดินเล่นหลังรับประทานอาหาร แล้วก็นวดบริเวณท้อง อันนี้ก็พอช่วยได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้ามีอาการท้องอืดมากกว่า 2 สัปดาห์ และมีอาการเหล่านี้ร่วมด้วย คือมีไข้สูง ปวดท้องรุนแรง แสบร้อนกลางอก อาเจียน มีอุจจาระปนเลือด แบบนี้ก็ต้องไปพบแพทย์แล้วล่ะนะคะ